สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาอ่านเรื่องการินตอนที่7กันนะครับผมเป็นตอนคำบอกเล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มอ่านกันเลย ทำไมข้อสอบมันยากจังนะ ทำไมเพื่อนต้องโกหกเราด้วย ทำไมสามีของฉันถึงต้องหนีไปด้วยล่ะ โอ้แม่โบ โบ โบ จี๊ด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  จี๊ดจี๊ด โห โห นี่เธอเห็นแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ เอ๊ะ น่าอิจฉาชะมัด เจ้าผู้นี้น่ะ ไม่เหมือนที่ฉันเคยเจอ ไม่ใช่วิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว ไม่ใช่ผีสางนางไม้ เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่ออกมาจากตัวมนุษย์ แล้วก่อตัวเป็นรูปร่าง <laughs> ก็น่าสนุกจริงๆนั่นแหละ ดูนี่สิ กระดูกหน้าผากของมนุษย์ อี ฉันลองไปขุดแถวแถวที่เจ้ายังอยู่ นั่นอยู่ คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการโบราณ เดี๋ยวสิ แบบนี้ก็หมายความว่า คนเดียวที่จะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ ก็คือเจ้ายักษ์นั่นแหละ กากา ปีศาจที่พวกคุณหนูเจอนั่นน่ะ ชื่อของมันก็คือพยาธิมูสิต ลักษณะแห่งลางร้าย ส่วนกระดูกหน้าผากที่คุณหนูเจอนี่ ที่คุณหนูนี่เจอ มันคือส่วนประกอบของวิธีการที่เรียกพญามูสิตออกมา หลังจากนั้นคงมีใครสักคนใช้มนต์สะกดมันไว้ แต่ตอนนี้เวลาผ่านมานาน มัน คงจะคลายออกแล้ว ถ้างั้น วิธีที่จะจัดการมันล่ะ วิธีที่จะจัดการพญามูสิงน่ะ มีแค่วิธีเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ ไม่ปอกเปียว ถ้าอยากให้ปอกแล้วก็ ต้องดึงเขี้ยวนี่ออกให้ข้าน้อยก่อน ตุบ เสียเวลา ไม่ได้หรอกขอรับ นี่เจ้ายักษ์ ถ้าฉันช่วยดึงเขี้ยวนั่นออก นายจะยอมบอกวิธีจำกัดพญามูสิสินะ โอ้ แน่นอนอยู่แล้วขอรับ ถ้างั้น ถึงฉันจะมองไม่เห็น แต่ฉันจะดึงมันออกมาให้เอง โอ้ ขอบคุณมากขอรับ ชิป เดี๋ยวก่อน คุณหนู นั่นมันไม่ใช่เขี้ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าดึงนะ จ้า สงสาร สงสารมากเลย ก็ขอบคุณสำหรับ ก็จบแล้วนะครับผมกับตอนที่7ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ เมื่อกี้อะไรอ่ะ เมื่อกี้ที่ผมดึงขึ้นอ่ะ อย่าไปใส่ใจเลย ครับ ขอบคุณสำหรับการ